สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A9 ทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูดอกไผ่นะครับ ไผ่กอนี้ได้ออกดอกนะครับ ออกดอกทั้งกอเลยนะครับ ผมเคยเห็นไม้ไผ่ตรงนะครับ ออกดอกแล้วเขาจะตายนะครับ แต่อันกอนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นไม้ไผ่อะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ใช่ ไม้ไผ่คันล่มหรือเปล่าครับ เยอะเลยนะครับ ออกทั้งกอเลย แต่ผมเดินไปดูกออื่นก็ไม่มีดอกนะครับ ร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับทั้งกอเลย ร่วงเต็มพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกอนี้นะครับ กอนี้ไม่มีนะครับ สองกอนี้ มีออกดอกอยู่กอเดียว ไม้ไผ่ ที่ ปลูกไว้นี่เอาไว้ค้ำลำไยนะครับ เพราะว่า สวนลำไยนี่จะใช้ไม้ไผ่ค้ำเยอะมากนะครับ มีผึ้งมาตอมดูดน้ำหวานด้วยนะครับ ออกทุกข้อเลยนะครับ เต็มต้นเลย ตรงกลางตายนะครับ ตรงกลางโดนตัดแล้วก็ตายนะครับ ปลวกจะชอบมากินนะครับ ไม้ไผ่ ว่าจะมาโกยไปทำปุ๋ยนะครับ ว่าจะโกยกองกองรวมกันแล้วก็เอาดินทับไว้นะครับ ให้ย่อยสลายหน่อยนึงแล้วก็มาโกยไปทำปุ๋ยไปผสมดินปลูกนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ